ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ นี่นะคะ เราก็ออกจากห้องน้ำแล้วนะคะแอดแอนก็เข้าห้องน้ำแอดแอนออกมาจากห้องน้ำได้ยินแต่เสียงแอดแอนนะคะ
ออกมาจากห้องน้ำเจอเห็ด
โอ้โหเรียกใหญ่เลย
ไปดูเห็ดที่กินได้หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้สองดอกสองดอก
เห็ดอะไร
กินได้หรือเปล่า
อุ้ยเห็ดอะไรแอดแอน
ไม่รู้เหมือนกัน
เฟื่องไม่ใช่เป็นผู้สันทัด
โอ้เห็ดอะไรไม่รู้ครับ
โอ้
โอ
FC
โอ้
้นี่นะคะกัปตันเข้ามาแล้วนะคะ
โอ้โหกัปตันมาดูสิ กัปตันมาดู เ
ตกใจ
เห็ดอะไรเอ่ย
ห็ดอะไร เนี่ย นี่ เห็ดอะไรกินได้หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้กินได้กินได้
เอากินได้กัปตันอย่าเพิ่งเก็บนะ
เอากินได้เหรอ โอ้งั้นให้กัปตันกินก่อน <laughs> นี่อ่ะไป
อ่ะไปทุกคน
เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้เห็น FC คอมเมนต์มา
ว่าไงแอดแอน
ว่าให้พาไปดู
โอ
บ้านน้องเม้ย์หน่อย
เดี๋ยวก่อนจะไปบ้านน้องเมย์
ว่า ไปไหน
เราต้องดูที่นาลุงพลก่อน
ดูที่นาคุณลุงพล่
ใช
ตอนนี้มันมีน้ำเยอะมาก
โอ้ มีน้ำเยอะ
มีน้ำเยอะแล้วทีนี้
แต่
ข้าวมันเพิ่มแล้ว
โอ้ข้าวเพิ่มแล้วเหรอ
ข้าวเพิ่มก็คือข้าวมันตั้งท้อง
ข้าวตั้งท้อง
นี่ค่ะ FC ข้าวมันตั้งท้องมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้
เอ๊ะแต่แอดแอน
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปในน้ำเลย
แอดแอน แอดแอดแอน
อะไรนะ
ก่อนที่เราจะดูข้าวตั้งท้อง
ดูอะไร
เรามาดูอาหารของเราก่อน
ดูอาหารของเรา
นี่ไง
ผักบง
ผักบุ้
ผักบง
ง ใช
อั่นนี้เขาเรียกว่าผักบุงนา
ผักบุ้งนะ
เดี๋ยวไปเอาหมวกกันนะ รู้สึกว่าแดดออกแล้วไปเอาหมวกมาหรือเปล่า
แอนก็ไปเอาหมวกนะคะ
หมวกอยู่ที่รถแน่นอนเลย
โอ้รถไหน
โอ้ สงสัยต้องถือร่มไปแล้ว
เอาร่มมาด้วยร่มมาด้วยเผื่อฝนตก
ไม่เป็นไรฝนตกเราก็ได้คอนเทนต์วิ่งไง
เอาร่มมา ไม่คอนเทนต์วิ่งยังไงก็กล้อง
ไม่เป็นไร นี่ไงเรามีเสื้อ
อ้าว ไม่ว่ากันเมื่อถึงเวลานั้นก็
วิ่ง
เข้าศูนย์ <laughs> อ่ะ
ไปทุกคน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ FC
นี่ค่ะ ผักบุ้งหนา
โอ้โห
ผักบุ้งหนานี่อร่อย
เดี๋ยวเราต้องมาเก็บแล้วแหละแอดแอน
มันมีวิตามิน
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอางี้
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเก็บ
เออ
พอเก็บเสร็จพรุ่งนี้เดี๋ยวจะซื้อเครื่อง
ฮะ
ซีอิ๊วเจมา
ซื้อเจ
ใช่แล้วก็มาผัด
อะไรซื้อเครื่องเจ
ซีอิ๊วเจ
อุ้ยลงทุนขนาดนั้นเลย
ซื้อ แล้วก็มาผัดเรากินด้วยกันไง
โอ้
คือแอดแอนกินจอไม่ได้
ไม่แอด แอนไม่กินผักบุ้งหนา
จริงเหรอ
จริง
โอ้เพราะอะไร
ชอบกินผักบุ้งไถ
เหรอ
เพราะว่ากลัวนอน
อุ้ยไม่มีหนอนหรอก
กลัวปลิงมันเข้าไปอยู่
โอ้
จ้ะ
มันคงไม่มุดไปอยู่ในปล้องผักบุ้งหรอกนะ
ไม่เอา ไม่เคยเจอมาแล้ว
จริงเหรอ
เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้กินดิบใช่ไหม
กินดิบ
แต่อันนี้เรากินสุกนะ
ย่านคือกัน
เหรอ
จ้ะมันมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์
โอ
มันทำให้เรา
้
ไม่กล้ากินผักบุ้งนา
โอ้โห
เพราะว่าเอสเอ็นเคยกินผักบุ้งนาแล้วมันเจอปลิง
วาย
ปลิงก็คือกินผักบุ้งเอาไปล้างแบบสดมันอยู่ในปล้อง
โอ
นี่มันอยู่อย่างนี้พี่เฟื่องนี่
้ มันอยู่
มันอยู่ข้างในนี้มัน
จริงเหรอ
นี่มันอยู่ข้างในนี้ปลิงมันอ้ยู่ข้างในนี้
โอ
FC
โหเป็นตาย่าน
ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
แอดแอนไม่กิน
ไม่เคยกินผักบุ้ง
ผักบุ้งนะ
นาอีกเลย ต่อให้จะผัด
สุกขนาดไหน
สุกขนาดไหน ภาพนั้นมันยังทรงจำความหลอนไว้ในตัวเรา
ยังติดตาอยู่ เอ้ยฟังแล้วหลอ นแต่เห็นแอดแอนแบบนี้ก็หลอนกว่านะ
ไม่
<laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูก่อน ที่นาลุง
พี่เฟื่อง
เรามาดูต้นข้าวอือฮึ
พี่เฟื่อง ไม่ต้องเดินมาพี่เฟื่องอยู่ตรงนั้นมุมจะส้วยพี่เฟื่อง
โอ อืม
ข้าวเนี่ย
อือฮึ
เราใส่ปุ๋ยอะไร
โอ้โฮวันนั้น
การปลูกข้าวเพราะว่าเห็นพี่เฟื่องบอกว่าข้าวที่สุรินทร์สวยมาก
วัน สวยมาก
เขาใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไร
โอ้ยี่ห้อ นี้
X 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 หรือเปล่า
บอกไม่ได้
ฮะ
บอกไม่ได้
มันมีสูตรด้วย
แม่น
เอ้าทำไมอ่ะ
คืออย่างงี้ถ้าเรา
คืออย่างไร
บอกเราก็ต้องโฆษณาขายให้เขา
โอ
เพราะฉะนั้นเราไม่บอก
้ อ๋อไม่บอก
แต่ ใช่แต่ที่บ้านน่ะ ใช้ปุ๋ยน้ำ
ใช้ปุ๋ยน้ำ
ชีวภาพ
ชีวภาพ
ใช่
คือปุ๋ยที่เป็นมูลใช่ไหม
ไม่มันเป็นน้ำที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะปุ๋ยชีวภาพที่เขาสกัดมาแล้ว
สกัดมาแล้วจากธรรมชาติ
ใช่ ใช่ อืมน่าจะใช่มั้ง นะ
<laughs> ไม่มีตอน
เออโอ้ไม่ม
อ๋อไม่มี
ี ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ต่อนลงไป โอ้แต่ข้าวสวยมาก
จริงเหรอ
จริง
โอ้
เพราะว่า1ปีนี้น้ำมาดี
น้ำมาดี
ใช่นี่ดูที่นาลุงก็ได้
นี่ นะ
แล้วลุง
ที่นาลุงนี่วันนั้น
หว่านปุ๋ยครั้งเดียวเอง
เราหว่านปุ๋ย เราพากันหว่านปุ๋ย
ใช่
อันนี้คือแปลงแรกเลยที่ทำ
ใช่
เชื่อไหมว่าป้าน่ะ
อือฮึ
ไม่ได้เอาข้าวไปขายเชื่อไหม
เชื่อ
เพราะป้าจะให้
ยูทูบนี่แหละกิน
ทานกัน
ใช่โอ้โฮพูดเพราะจังเลยอะ
พี่น้อง YouTube แล้วก็ปู่ย่าตายาย
โอ้โฮ
นะเพราะปู่แม่ย่าหรือว่าคุณตาคุณยาย
อือฮึ
คุณป้าเนี่ยจะจัดสรรให้ทุกคนเลย
โอ้โฮได้กินกันทุกคน
เชื่อไหม เพราะว่าป้าบอกว่าที่เราปลูกข้าวเนี่ย
อืม อือฮึ
ไม่ได้เอาไปขาย
ใช่
เพื่อให้ทุกคนได้มีข้าวกินไม่ต้องซื้อ
อือฮึ
นี่คือจิตใจของคุณป้าและคุณลุง
แม่น
ที่ให้เราทำนากันพี่เฟื่อง
ใช่ หือ
เราดูนะ ว่าอันนี้มันออกดอกหรือยัง
อันนี้ไม่ใช
ฮะอันนี้มันคืออะไร
่ อันนี้มสะเหมาคนจับ
อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าดอกกระจอก
เออ
นกกระจอก
หญ้านกกระจิบนกกระจอก
อ๋อ
<chuckles> นี่นะคะ
นี่ โอ
โอ้มันจะขึ้นก่อนแอดแอน
้ นี่นะคะแอนก็นึกว่าแต่
มันจะคล้ายๆเม็ดข้าวมาก
แอนนึกว่าแต่ข้าวเม็ดข้าวขึ้นแล้วอุตส่าห์ดีใจ
ไม่ แต่อันนี้นะถ้ามันขึ้นน่ะเราต้องรีบตัดออกเพื่อไม่ให้มันกระจายมันแพร่พันธุ์เร็ว
นะ สำหรับคลิปนี้ แอนอยากจะบอกทุกคนว่า
อือฮึ
เรานึกถึงผู้ชายคนหนึ่ง
ฮะ
ผู้ชายคนนั้นที่คนนั้นน่ะ
อืมคนไหน
ที่กับยายคนนั้นน่ะ
อืม
คนนั้นผู้ชายคนนั้นกับยายคนนั้นเขาเคยอยู่ในทุ่งนา
อืม จริงเหรอ
แล้วเขาเคยถอนไง
โอ
คือมันต้องถอน
้ อืม
ตอนนี้ก็ไม่รู้เขาหายไปไหน
เหรอ
คือเขาจะเป็นคนที่ชอบถอน
อืม
ถอนอะไร ถอนหญ้า
โอ้โฮ
นึกถึงใคร
มันนึกไปถึงนู่น
นึกไกลเถ
ไม่
ฮะ
ชื่อแค่ชื่อมันก็ให้นึกถึง
อ๋อไม่ใช
โอ่
คือเรานึกถึงเสือพาไป
้ ใช่
กับยายสมรเพราะว่าเสือพาไปเนี่ยเขาเป็นคนชอบถอนหญ้าแต่ตอนนี้ลุงบอกเลิกติดตามแล้ว
แมน อืม อุ๊ยทำไมอ่ะ
เพราะว่า
อืม
ไปนานหลายวัน
โอ้ลุงก็เลยเลิกติดตาม
เลิกติดตามเพราะว่าลุงบอกว่าไม่ต้องมาถอนแล้วเพราะว่าหญ้าโอ้ไม่ใช่
อืม โอ้
ต้นข้าวมันท้องแล้ว
ข้าว มัน ใช่
มันตั้งท้องแล้ว
นี่มาดูแอดแอน
นั่นแหละว่า
มาดูต้นข้าวของลุงป้านะ มันอุดมสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ไหม แบบนี้เขาเรียกสมบูรณ์ไหม
ใช่
แบบนี้เขาเรียกสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์มากดูต้นข้าวโอ้โห
โอ้ นี่นะคะ
นี่ใหญ่มาก
นี่ เขาเรียกถ้าสมบูรณ์มันจะเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
แข็งแรง ใช่โอ้ดูต้นข้าวดิ
อันนี้เขาเรียกนะเขาเรียกข้าวอะไรพี่เฟื่อง
ใหญ่มากเลย เอ๊เห็นลุงบอกว่ามะลิ105
เนี่ย มะลิ105กขกข
ใช่ ไม่กขนั่นกข15ข้าวเบา
อ๋อมันมีทำไมถึงเรียกชื่อกขกข
ก็โอ้โหขขขขขขมันก็
<laughs>
ข้าวเบามันก็ป่านนี้มันออกรวงแล้ว
แล้วทำไมบ้านเราไม่มีเหรอ
มี
มีเหรอกขกขข
มี มี
อ๋อ
บ้านพี่มี
บ้านหนู
ใช่แต่น้ำหนักมันเบามาก
เดี๋ยวหนูไม่ได้ทำนา
อืม
หนูก็เลยไม่รู้
แต่บ้านพี่ทำนาไง
เพราะว่า
อืม
ไม่มีนา
โอ้จริงเหรอ
จริง
โอ
จ้าเพราะว่าพ่อแม่ขายรักษาลูก
้ ไม่เป็นไร
หายหมด
ไม่เป็นไรไม่ต้องยึดติด
จ้า ไม่ต้องยึดติดไม่มีอะไรเป็นของเรา
ใช่ แมน
จ้าแม้กระทั่งชีวิตของคนเรา
แมน
นะคะเพราะฉะนั้นข้าวนี่สวย
เมื่อเราหมดอายุไขเราก็ไปแต่ตัวแอดแอิน
เราจร งอันนี้เรื่องจริง
ความดีเท่านั้น
ถูกพี่เฟื่องพูดถูกว่า
บุญและความดีที่เราที่นำติดตัวไปแมนบอ
อ๋ออุ้ยพี่เฟื่องนะพูดได้แบบโอ้ซึ้งใจแอดแอนมากเลยเพราะฉะนั้น
อืม โอ้อย่างเช่น อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่น
ก็ที่ลุงพลไงกับป้าแตน
คุณลุงได้ทำไว้ให้กับเรา
ใช่ลุง
นั่นคือสิ่งที่คุณลุงคุณป้านั้นมีให้กับ
ให้แต่ความดีมาให้พวกเราไง
ใช่แล้วก็เป็นบุญกุศลของคุณลุงคุณป้าด้วย
อืม ใช่
จริงมีแต่คนรักใคร่
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะลุงป้าอยากให้เรามีรายได้
เชื่อไหม
เชื่อ
ไปตรงไหนก็มีแต่คนรู้จักคุณลุงลุงพลป้าแตนโอ้ยลุงพลป้าแตนแม้กระทั่งเด็กนักเรียนวัยเด็กๆเขาก็รู้จักลุงพลป้าแตนคนลุกเลยพี่เฟื่องเชื่อไหืม
อืม ก็รู้จัก อ มแล้วความดีที่
เด็กวัยขนาดเนี้ยตัวเล็กๆน่ะ
อืม
เขาบอกว่า
รู้จักหมด
ลุงพลมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมแล้วทีนี้ลุงป้าอยากให้พวกเรามีรายได้
ใช่
ลุงป้าให้พวกเราแล้วลุงป้าก็ได้ผลิตสินค้ามาให้พวกเราได้มีรายได้อีกแอดแอน
นั่นเห็นไหมจะมีหาคนบนโลกใบนี้ได้อย่างไร
อืม แมน
จะหาได้ที่ไหน
อือฮึ
นอกจากสิ่งที่เราเจอทุกวันนี้
ใช่
คือ ลุงพลป้าแตน
ใช่
คุณลุงคุณป้านั้นมีจิตที่เมตตามากนะคะแอดแอนนะซาบซึ้งจิตใจมากแม้กระทั่งแอดเฟื่อง
อืม อือฮึ อืม
ป้ามีรายชื่อ
อืม
มีคอมเมนต์หนึ่ง
อือฮึ
ว่าแอดเฟื่องมีที่ดินที่ป้าให้ไหมมีรายชื่อที่จะจับฉลาก
มี
แต่แอดเฟื่อง
ไม่เอาค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องกลับบ้านไปดูแลครอบครัว
อืม อืม
แต่ใจก็ยังรักลุงรักป้าเหมือนเดิม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนเราก็รักลุงรักป้าได้ ถ้าเรามีเวลาเราก็มาเยี่ยมลุงป้า
นี่ค่ะ เปิดใจพี่เฟื่องครั้งแรก
แค่ลุงป้าแค่ลุงป้าให้เราได้
ทำไมถึงไม่เอาที่ดินของคุณลุง
ใช่ เพราะว่าถ้าอย่างลุงป้าให้เรามาติดตามชีวิตเขาเนี่ย
อืม อืม
ก็มันสุดยอดแล้วแอดแอนจะเอาอะไรอีก
ค่ะ จ้ะ
แต่อย่างแอดแอนแอดชัยลุงจิมเป็นคนที่แบบสามารถอยู่ได้ ใครที่อยู่ได้เฟื่องก็ดีใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างแอดแอนก็ไม่มี อะไรอยู่ที่บ้านแล้วไม่ต้องห่วง
สวามี
ไม่มีสวาม
ไม่มีสวามีแล้วก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่
โอเค ก็ ไม่มีพันธะผูกพันแล้วแอดแอนก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้
ใช่ค่ะ มีแค่ลูก
แต่สักวันหนึ่งแอดแอนอาจจะไปเยี่ยมเยียนครอบครัวก็ได้
อืม ใช
จริงไห่ม
อ๋อไปอยู่ไปเยี่ยม
นะ อืม
ญาติๆที่สุรินทร์แล้วเราก็กลับมาตรงจุดนี้
ใช่เพราะ อื
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็นี่แหละเหตุผลที่พี่เฟื่องไม่ได้เอาที่
เพราะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็
อืม
ลุงป้ามอบความดีให้เราหลายๆอย่าง ลุงป้าทำตัวอย่างที่ดีให้พวกเราเห็น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นความดีไม่มีขาย
ค่ะ นั่น
อยากได้ต้องทำเอาเองนี่สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เองโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก TP Coffee
อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีค่ะ